นี้มาสมุทรสาครนี่จะมากินร้านก๋วยเตี๋ยวโรงรถ อันนี้เล็งมานานมากแล้วนะ ไม่ได้มีโอกาสมาวันนี้เขาเปิดจ้าเขาก็คือนี่เลยเป็นโรงรถอยู่ในบ้านเลยจ้ะนี่ประตูสีฟ้านี่เลยนะจ๊ะทุกคนนี่นี่ประตูสีฟ้านี่นะจ๊ะวันนี้เราดวงดีจ้ะเพราะว่าวันนี้ร้านเขาเปิด นี่นะจ๊ะนี่ มาก็นี่เคยไปในบ้านเขาเลยนะคะ นี่เลยอย่างนี้เลยนี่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 คือเมนูเยอะมากนะคะไฮไลท์เด็ดคืออะไรนะอามไฮไลท์เด็ดคือหมูกรอบนะจ๊ะนี่โหเมนูแบบเยอะมากอันนี้ นี่นะคะ ต้มยำหมูเด้งนี่
คนใหม่ๆมาเนี่ยมีงงแน่ๆ เพราะว่าเมนูเขาเยอะมาก น่ากินทุกเมนูเลยจ้า ร้านเขาก็มีที่นั่งไม่เยอะนะคะ แต่ความที่เราโชคดีเขาปิดมาเจ็ดวันวันนี้เพิ่งเปิด วันนี้ก็เลยไม่มีคนจ้ะ เสร็จโจร
สั่งเสร็จเราก็มารับกันตรงนี้นะจ๊ะนี่นี่นะคะ เป็นเย็นตาโฟนี่นะจ๊ะ แกงเขียวหวานนะจ๊ะนี่ ยี่สิบบาทนี่ที่ต้องสั่งหมูเด้งซุปหมูเด้งนี่เขาบอกว่าเป็นกะเพราเนื้อใช่ไหมแต่ต้องมามาใส่อะไรนะมาน้ำปลาพริกที่นี่จะแบบเด็ด อันนี้เป็น กระดูกอ่อน ผัดพริกนี่คู่หูยังไงคะ
เลิศค่ะ ดูกระเทียมซะก่อนค่ะ กระเทียมเยอะมาก
โอ้โห ไหนกระเทียมกระเทียมเลยด้วยโอ้โห
สะใจมากค่ะ
นี่นะคะ
น้ำปลาพริกยืนหนึ่งค่ะ
ผัดพริกยืนหนึ่ง
ค่ะ
ไปยืนเลยไป <laughs> น้ำปลาพริกคือยืนหนึ่งนี่ต้องมานะจ๊ะโหนี่คือแบบหืมคืองานดีมาก ซุปนี่คือขอนะจ๊ะน้ำซุปก็ดีอ่ะใช้แอลกอฮอล์ยี่ห้ออะไรวะแบบนานมากเลยอ่ะแบบนี่คือยังเดือดอยู่เลยอ่ะนี่ปกติร้านอื่นนี่หมดไปแล้วนะเนี่ยนี่เขามีโปรนะนี่มาเช็คอินได้กินเกี๊ยวฟรีนี่เกี๊ยวเยอะมาก สวัสดีค่ะสืบว่าอร่อยหรือเปล่าเธอดูสภาพสิคะทุกคนนี่นะคะโอ้โห เด็ดมากต้องมาจากสมุทรสาครเน่ร้านนี้นะจ๊ะเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวโรงรถนี่นี่นี่